มันไม่เข้าใกล้คำว่าดีเลยด้วยซ้ำ ไม่พยายามไม่เห็นความสำคัญก็เป็นแบบนี้แหละ อุปสรรคที่งดงาม โดยธัญชนกแสงบรรจง มนุษย์ คือสิ่งมีชีวิตที่มีอารมณ์เปราะบางมากที่สุด แต่ขณะเดียวกัน ก็แข็งแกร่งมากที่สุดเช่นกัน ทำไมเราทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะ ความคิดที่ดังก้องขึ้นในหัวใจของเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่ง ค่อยๆกลืนกินความหวัง และความฝันลงไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน ตัวเธอเอง ก็เริ่มรู้สึกตัวเล็กลงไปทีละน้อยทีละน้อย และกลับกลายเป็นเล็กเสียจนไม่มีใครมองเห็น ไร้ค่า ไร้ความหมาย สับสนมึนงง ความรู้สึกทุกอย่าง พุ่งเข้าหาเธออย่างไม่หยุดยั้ง ราวกับว่า มันกำลังทิ่มแทงหัวใจดวงน้อยๆ ที่เต็มไปด้วยความหวัง ให้เจ็บปวดและห่อเหี่ยว จนดำมืดสนิท ซึ่งสุดท้ายแล้ว มันมืด จนมองไม่เห็นแสงสว่างเลยแม้แต่น้อย ภายใต้แสงไฟที่สว่างจนแสบตา เสียงดังกึกก้องในหอประชุมใหญ่ แสดงให้เห็นว่ากำลังมีงานใหญ่อะไรสักอย่าง เด็กสาวคนหนึ่งกำลังตื่นเต้นที่เธอกำลังจะได้ขึ้นพูดบทความวันครูสุดพิเศษ ที่ตัวเองเขียนขึ้นอย่างพิถีพิถันและตั้งอกตั้งใจ ในขณะนั้นแสงไฟในห้องประชุม ทั้งสว่าง ทั้งสดใส และน่าตื่นตาตื่นใจ ทุกอย่าง กำลังเป็นไปได้ อย่างที่ตั้งใจไว้ในตอนแรก ความจริงแล้ว จุดประสงค์แรกที่เธออยากจะเขียนบทความนี้ ก็เพียงเพราะอยากให้กำลังใจครูที่กำลังเหนื่อยล้าหรือท้อแท้เท่านั้นเอง ไม่ได้อยากจะอวดให้ใครเห็น หรืออยากจะพูดเพื่อเอาหน้า แต่ในเมื่อได้โอกาสตรงนี้แล้ว ก็ขอใช้โอกาสนี้เป็นพื้นที่ในการให้กำลังใจ คนที่กำลังท้อกำลังเหนื่อยอยู่ก็แล้วกัน ภายใต้แสงไฟที่สว่างจนแสบตา เพื่อนคนหนึ่ง กำลังเดินเข้ามาหาเด็กสาว ด้วยสีหน้ากระวนกระวายเล็กน้อย เขาพูดบางอย่างกับเธอ แต่สิ่งที่เขาพูดนั้นทำให้บรรยากาศในหอประชุมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไฟที่สว่างจนแสบตา กลับกลายเป็นความสว่างที่กำลังแผดเผาตัวเธอ เสียงดังกึกก้อง อันน่าตื่นตาตื่นใจ กลับกลายเป็นเสียงรบกวนน่ารำคาญที่ดังเข้าไปถึงโสตประสาท ภายใต้แสงไฟที่สว่างจนแสบตา สิ่งที่เด็กสาวได้รับรู้จากเพื่อนคนนั้นก็คือ ความจริงแล้วครูที่เป็นแม่งาน ไม่ชอบบทความของเธอเลย เขาไม่พอใจบทความนี้ มันยังไม่ดีพอ ครูจึงบังคับให้เพื่อนคนนั้นแต่งบทความใหม่ โดยห้ามบอกให้ใครรู้ แต่ยังคงให้เธอพูดเหมือนเดิม โดยครูสั่งให้เธออ้างว่านี่คือผลงานของตัวเอง แต่บทความที่เธอเขียนเองนั้นมันไม่ได้ออกสู่สาธารณะให้ใครรับรู้เลยด้วยซ้ำ มันแสดงให้เห็นว่าเด็กสาวกำลังถูกมองข้าม ถูกปฏิเสธ มันทำให้เธอย้อนคิดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอตั้งใจทำ ความรู้สึกและใจ ที่เธอใส่ลงไปอย่างจริงใจในผลงานทุกชิ้น ทุกอย่าง มันไม่เคยถูกยอมรับเลย วินาทีที่ได้รับรู้เรื่องนี้มันเหมือนกับว่าใจของเด็กสาวพังทลายลงอย่างไม่มีชิ้นดี ความตั้งใจเล็กๆที่จะมอบให้ครู เธอให้มันไม่ได้แล้ว สิ่งที่เธอบรรจงเขียนใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไปอย่างพิถีพิถัน มันเป็นสิ่งที่ครูยังไม่พอใจ แล้วมันต้องดีสักแค่ไหนกันเชียว มีหนำซ้ำยังต้องมาพูดบทความของคนอื่น แต่เป็นชื่อเธอ ทั้งรู้สึกเสียใจ เสียดาย หมดคุณค่า และอึดอัดใจที่ต้องบอกว่าบทความนี้เป็นของเธอเอง ทั้งๆที่เพื่อนเป็นคนเขียน สภาพจิตใจเธอกำลังย่ำแย่ เธอกำลังโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองที่ทำอะไรไม่ดีสักอย่าง ระหว่างนั้น เรื่องราวต่างๆที่เป็นแผลในอดีต งานที่ทำไม่ได้ หรือทำผิดพลาด มันเริ่มมากองไว้ที่ส่วนลึกของใจ และทำให้เกิดความรู้สึกปวดใจ เหมือนมีคนกดหนามแหลมที่ฝังไว้ให้ลึกลงไปอีก ที่จริง อาจจะเป็นเพราะเหตุการณ์แบบนี้ มันช่างเกิดกับตัวเองบ่อยเสียเหลือเกิน แต่ก็ยังไม่เคยทำใจยอมรับมันได้สักที เธอกำลังคิดว่า หรือความจริงแล้ว เรามันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ทำไมเราอ่อนแอขนาดนี้ ภายใต้แสงไฟที่สว่างจนแสบตา ตอนนี้ทุกอย่างกำลังค่อยๆเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มันเริ่มด้วยความรู้สึกจุกอก เสียจนพูดออกมาเป็นคำไม่ได้ และจิตใจเธอกำลังร้องไห้เป็นเผาเต่า มีแต่เพียงสีหน้าเท่านั้น ที่แสดงออกไปว่าไม่เป็นไร และยิ้มรับไปด้วยท่าทางที่ปกติดีภายใต้แสงไฟที่สว่างจนแสบตา ตอนนี้มันทำให้เด็กสาวแสบตามากจริงๆ เพราะน้ำตามากมายที่เธออัดอั้นไว้กำลังรวมตัวกันเหมือนเมฆฝน ที่ยิ่งรวมตัวกันมากขึ้นเท่าไหร่ ฝนก็จะยิ่งพรั่งพรูออกมามากเท่านั้น และขณะนี้ได้เวลาที่ฝนเทลงมาแล้ว เด็กสาวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ตาที่แดงก่ำเริ่มมีน้ำใสๆไหลออกมาอย่างไม่มีท่าทีว่าจะหยุดหย่อน เธอเอามือมากุมไว้ที่อก เพื่อบรรเทาอาการสั่นที่เกิดขึ้นเป็นระลอก แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อันที่จริง เหตุการณ์ที่เกิด อาจอุปมาได้ว่า เป็นเพียงสายลมที่ผ่านพัด เพราะมันช่างธรรมดาเหลือเกินหากเปรียบเทียบกับทั้งหมดของชีวิตเรา นี่คือสิ่งที่คนอื่นๆกำลังนึกคิดถึงเหตุการณ์ดังกล่าว แม้ว่าอาจจะเป็นข้อเท็จจริง แต่สำหรับจิตใจมนุษย์ที่เปราะบางและยากจะหยั่งถึง มันไม่ง่ายเลยที่จะก้าวข้ามผ่านสำหรับคนบางคน มันยากที่จะยอมรับความจริง สำหรับใครหลายคน อันที่จริงเราอาจเพียงต้องการใครสักคนมานั่งฟังในสิ่งที่เราอยากจะพูดอยากจะบอก ใครสักคนที่มานั่งฟังเราระบายความในใจออกมา มานั่งฟังความรู้สึกของเรา เพียงเท่านั้นจริงๆ เด็กสาวเลือกที่จะระบายความรู้สึกที่หนักอึ้งในหัวใจของเธอให้คนที่วางใจได้ พูดมันออกมาจนหมดสิ้นให้ตัวเองไม่รู้สึกคับข้องใจ ร้องไห้สุดขีดอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อปลดปล่อยความรู้สึกที่พันธนาการเธอเอาไว้ ในความเป็นจริง การร้องไห้ ไม่ได้เป็นการแสดงออกถึงความอ่อนแอเลยแม้แต่น้อย มันคือการปลดปล่อยอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด หรือความกังวล ไม่ใช่แค่เด็กที่ร้องไห้เพราะความเจ็บปวด แต่ผู้ใหญ่เองก็เจ็บปวดเป็นเหมือนกัน อย่าคิดเลยว่าโตแล้วห้ามมีน้ำตา หรือโตแล้วต้องอดทน ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะร้องไห้เพื่อปลดปล่อย อย่าเก็บมันเอาไว้ในใจเลย ยิ่งนานวันเข้าไปมากเท่าไหร่ ปมในใจจะยิ่งพันผูกมากขึ้นเรื่อยๆ จนในท้ายที่สุด เราอาจคลายปมนั้นออกไปไม่ได้ เด็กสาวเดินเข้าไปหาครูคนนั้น พูดทุกความรู้สึกที่คับข้องใจออกมา บอกกับครูว่าเธอรู้สึกไม่ดี ที่ครูทำแบบนั้นลงไป รู้สึกแย่กับตัวเองแค่ไหนเมื่อเจอเรื่องแบบนี้ และนั่น ทำให้เธอเบาใจลงได้อีกหน่อยนึง ที่ได้พูดความในใจออกไป เหมือนกับว่า ภูเขาที่หนักอึ้งในอกของเธอถูกยกออกไปแล้ว อย่างไรก็ตาม ถึงเธอจะยกภูเขาที่หนักอึ้งออกไปได้แล้ว แต่พื้นดินก็ไม่ได้ราบเรียบไปเสียทีเดียว เพราะยังมีปัญหาสำหรับเธออยู่อีกอย่างหนึ่ง คือจะยอมอ่านบทความคนอื่นตามเดิมไป หรือจะทำตามเสียงหัวใจเรียกร้อง โดยการพูดบทความของตัวเองไปในวันนั้นเลย เพราะอย่างไรเสียก็ไม่มีใครมาลากตัวเธอลงจากโพเดียมได้อยู่ดี เด็กสาวครุ่นคิดอยู่แสนนานว่าจะยอมหักหรือจะยอมงอ หากเธอยอมหักไม่ยอมงอ แน่นอนว่าเธอจะไม่เสียศักดิ์ศรี ผลงานได้ออกสู่สาธารณะ และยังได้ทำตามอุดมการณ์แรกที่เธอตั้งใจไว้อีกด้วย ว่าอยากจะให้กำลังใจครูที่รู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้ ในทางกลับกัน ถ้าเธอพูดตามบทที่ได้รับมอบหมายมา เธอจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่ก็จะไม่มีปัญหา ความสับสนกำลังมาเยือนอีกครั้ง ไม่ว่าเด็กสาวจะคิดสักเท่าไหร่ เธอก็ทั้งลังเลและสับสน เด็กสาวตัดสินใจถามคำถามนี้กับคนรอบข้าง ว่าเธอควรทำอย่างไร เสียงส่วนมากนั้นบอกให้ทำตามเสียงหัวใจ แต่อย่างไรเสีย เธอก็ไม่ใช่คนกล้าขนาดนั้น เธอไม่กล้าที่จะทำตามเสียงหัวใจไม่พอ แต่ยังไม่กล้าที่จะเสียศักดิ์ศรีอีกด้วย ทำไมเราเป็นคนแบบนี้กันนะ คำพูดแบบนี้ดังก้องในใจอีกครั้ง ภายใต้ท้องฟ้าที่อึมครึมและหม่นหมอง เหมือนจิตใจของเด็กสาว ตอนนี้ฝนกำลังเทลงมาอย่างไม่หยุดยั้ง เหมือนกับว่าจะซ้ำเติมให้เศร้าไปมากกว่าเดิม ไม่รู้ว่าเพราะสวรรค์กลั่นแกล้ง หรือพระเจ้าไม่อยู่ข้างเธอกันแน่ เด็กสาวได้แต่คิดอะไรที่มันซ้ำเติมความรู้สึกตัวเอง ยิ่งฝนตกมากขึ้นเท่าไหร่ ท่อระบายน้ำก็ยิ่งระบายน้ำออกไปไม่ทัน ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ มีหนำซ้ำ ฝนเจ้ากรรมก็ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตก เวลาผ่านไปไม่กี่นาที น้ำก็เริ่มท่วมสูงขึ้น เด็กสาวต้องวิ่งออกจากห้องเรียน เพื่อไปเก็บของด้านนอกโรงเรียน แต่น้ำก็ท่วมสูงเหลือเกิน เธอมีทางเลือกเพียงแค่สองทาง คือจะลุยหรือจะเลี่ยง เด็กสาวเลือกที่จะเลี่ยงพื้นที่ที่น้ำท่วมไปใช้ทางลัดแทน ภายใต้ท้องฟ้าที่อึมครึมและหม่นหมอง เหมือนจิตใจของเด็กสาว ความจริงท้องฟ้าก็ไม่ได้มืดครึ้มไปเสียทีเดียว เคยมีคนบอกว่า เราอาจจะเจอเรื่องร้ายๆเป็นร้อยๆเรื่อง แต่เชื่อสิ ในเรื่องร้ายนั้น อย่างไรเสียก็ต้องมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะมองเห็นมันหรือมองข้ามมันไป ใช่แล้ว ความจริงในวันนี้ก็ไม่ใช่วันที่แย่ ฝนตกนี่ก็ออกจะให้ประโยชน์กับเรา เพราะมันทำให้คิดได้ว่า ไม่ว่าเราจะเดินไปไหนก็ตาม ทางที่เดิน ย่อมมีอุปสรรคขัดขวางอยู่แน่แท้ อยู่ที่เราจะเลือกเดินลุยน้ำไปแล้วเท้าเปียกแฉะ หรือเราจะเลือกเดินทางลัดที่ไม่มีน้ำท่วม จริงอยู่ การเดินไปทางลัด อาจจะทำให้ถึงที่หมายช้ากว่าเดิม และยังไม่ได้เผชิญกับน้ำที่ท่วมอยู่ตรงหน้าจริงๆ แต่อย่างน้อย ถ้าเท้าเราไม่เปียก ก็จะสามารถก้าวไปไหนต่อไหนดั่งใจหวัง แต่หากเราใช้เท้าที่เปียกเดินไป คงจะไม่ง่ายเลยที่จะไม่มีอุปสรรคระหว่างเดิน เหมือนกับการที่เด็กสาวเลือกจะทำตามเสียงหัวใจ หรือทำตามความถูกต้อง ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าตัวเองจะเลือกทางไหน ทำตามหัวใจอาจจะดีสำหรับตัวเอง แต่ทำตามความถูกต้องนั้น มันจะทั้งดีกับคนรอบข้างและตัวเธอ และมันจะไม่สร้างปัญหาให้เพิ่มพูนมากขึ้นอีกด้วย ไม่ใช่ว่าการทำตามเสียงหัวใจเป็นเรื่องผิด แต่การจะทำอะไรนั้นก็อยู่ที่บริบทของเหตุการณ์นั้นๆอีกด้วย และวันที่จะต้องพูดบทความนั้น ก็ได้มาถึงอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านั้นเด็กสาวพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะท่องตามบทที่ไม่ใช่ของเธอออกมา ทั้งพยายามจำ ทั้งพยายามมีอารมณ์ร่วมไปตามนั้น แม้จะมีอยู่มากที่ขัดแย้งกับความคิดของเธอ แต่เด็กสาวอยากพิสูจน์ให้คนรอบข้างเห็นว่าเธอก็ทำได้เหมือนกัน และเธอคิดว่าอย่างไรความพยายามของเธอต้องถูกมองเห็นอย่างแน่นอน ในเช้าวันถัดมา เด็กสาวไปโรงเรียนอย่างปกติดี แต่ว่าทุกอย่างมันไม่ได้ดีอย่างที่คิด เมื่อเธอเจอกับครูคนหนึ่ง เขาบอกกับเธอว่า เมื่อวานที่พูด มันไม่เข้าใกล้คำว่าดีเลยด้วยซ้ำ ก็อย่างที่บอกแหละไม่พยายามไม่เห็นความสำคัญก็เป็นแบบนี้แหละ ก็เคยบอกไปแล้วอะเนาะไม่พูดซ้ำละ เด็กสาวใจหายยังบอกไม่ถูก ไม่คิดว่าจะมีคนพูดแบบนี้ใส่ เธอเริ่มมีอาการน้อยใจกำเริบขึ้นมาอีกครั้ง เริ่มโทษตัวเอง เริ่มคิดภาวะผวังกับสิ่งที่ตัวเองพูดออกไปในวันนั้น ไม่มีคำพูดอะไรออกมาจากปากเด็กสาวที่แววตาเงียบงัน ทุกอย่าง มันย้อนกลับมา มีปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่จบไม่สิ้น และนี่ก็เป็นอีกครั้ง ที่น้ำตาไหลมาไม่ขาดสายราวกับเธอเป็นคนอ่อนแอ หรืออันที่จริงเธออดกลั้นกับมันมามากพอแล้ว เธอรับมือมันไม่ไหวแล้ว การร้องไห้สำหรับเธอในตอนนี้ เป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับการปลดปล่อยอารมณ์ตัวเอง เด็กสาวเริ่มโกรธและด่าทอทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งครูทั้งตัวเธอเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ได้เป็นอย่างใจ อารมณ์ร้อนขึ้นลุกเป็นไฟ สายตาและแววตาเธอเปลี่ยนไป จากสายตาที่โล่งว่างเปล่าสิ้นหวัง มันกลับกลายเป็นสายตาที่ดูเหมือนจะหาเรื่องกับแทบทุกสิ่ง ทำไมเธอจึงเป็นแบบนี้นะ อาจเพราะว่าที่จริง ในใจทุกคนอาจจะกำลังร้องไห้ แต่เพราะไม่อยากที่จะเศร้า เลยต้องโมโหออกมาหรือเปล่าไม่รู้ ท่ามกลางความโมโหและความโศกเศร้า ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เด็กสาวไม่ได้ตระหนักถึง บางครั้งเราก็เอาแต่ใส่ใจกับความรู้สึกคนไกลตัว ว่าเขาจะมองเรายังไง อยากชนะใจ อยากให้รู้ว่าเราก็ทำได้ กลัวความคิดของคนอื่นว่าเขาจะมองเรายังไง จะดูแย่ในสายตาเขาหรือไม่ แต่เราลืมมองคนใกล้ตัวไปหรือเปล่า ในขณะที่เราต่อสู้กับสายตาของคนภายนอก แล้วคนใกล้ตัวเราล่ะ เรามองเห็นเขาหรือไม่ ถึงจะดูเหมือนว่าไม่มีใครเข้าใจเด็กสาว แต่ความพยายามของเธอไม่ได้ถูกมองข้ามเลย ในขณะที่เธอกำลังพยายามเต็มที่ เธออาจจะไม่รู้ตัว แต่เพื่อนๆในห้องเห็นและรับรู้ได้ คนใกล้ตัวเธอรู้และรู้สึกถึงความพยายามนี้ มันไม่ได้สูญเปล่าเลย เพียงแค่เธอมองไกลเกินไปเท่านั้นเอง ส่วนครูที่พูดแบบนั้น นั่นก็เป็นปัญหาของครูเขาที่ไม่พอใจเรา ในเมื่อเรื่องมันผ่านมาแล้ว ก็ปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ต้องเก็บมาคิดมากมายขนาดนั้น บางครั้งคิดย้อนไปอาจจะมีใจหายบ้าง แต่พอเวลาผ่านไป เรื่องนี้จะเป็นภูมิคุ้มกันชั้นยอดเลยทีเดียว มันสอนให้รู้ว่า บางครั้งทุกอย่าง มันไม่อาจเป็นอย่างที่เราหวังหรือตั้งใจ บางครั้งเราต้องเจอคนหลากหลายประเภทในสังคม เราเลือกได้ว่าจะเก็บมันมาคิดหรือปล่อยมันไป ถ้าสิ่งไหนเป็นข้อผิดพลาด ก็พยายามปรับปรุง ถ้าอะไรที่ทำให้ทุกข์ใจ ก็อย่าเก็บมาใส่ใจ แน่นอนว่ามันอาจเป็นเรื่องยากมากเลยทีเดียว ที่จะไม่ใส่ใจกับเรื่องที่กระทบต่อจิตใจ แต่อยากให้เราให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ มองให้เห็นคนใกล้ตัว อย่ายึดติดกับคนไกลตัว แล้วปล่อยให้เรื่องที่ผ่านไปแล้ว ผ่านเลยไป ราวกับลมที่พัดผ่านเราไปในตอนแรกเด็กสาวเจอปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจเธอ ทำให้คิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้สักอย่าง เธอจึงเลือกที่จะสื่อสารกับคนอื่นอย่างชัดเจน โดยการตั้งคำถาม และบอกในสิ่งที่คิดกับคนอื่นให้รับรู้ เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือปัญหาอื่นๆ ที่จะตามมาในภายหลัง ต่อมาเด็กสาวจึงเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องตามบริบทของเหตุการณ์ และเธอก็ยังเจอบทเรียนสั้นๆง่ายๆในวันฝนตกอีกด้วย และต่อมาเมื่อเจอสิ่งเร้าที่ทำให้ปวดใจซ้ำสอง เด็กสาวก็เลือกที่จะมองข้ามสิ่งนั้นไป แล้วมองให้เห็นเพียงแต่คนใกล้ตัว แม้ว่าเด็กสาวจะไม่ได้ผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างราบเรียบ หรือสมบูรณ์แบบ แต่เพราะนี่คือชีวิต มันเลยถือเป็นการเรียนรู้ เรื่องบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องฝืนใจที่จะรักหรือยอมรับมันก็ได้ เหมือนกับเด็กสาวที่พยายามฝืนใจตัวเอง ให้ยอมรับใจความบางส่วนของบทความนั้นที่เธอไม่ได้เป็นคนแต่ง มันไม่คุ้มค่าเลยกับความรู้สึกแย่ๆที่เธอได้รับ บางครั้งทุกวันในชีวิตเราก็อาจดูเหมือนเป็นเรื่องที่ถูกจัดฉากไว้ ยิ่งวิ่งหนีเท่าไหร่ ยิ่งเหมือนกับเข้าไปใกล้ความผิดพลาดมากขึ้น แต่ เราก็แค่เดินต่อไป แม้จะเจอความผิดพลาด แน่นอนว่าเราจะผ่านมันไปได้เสมอ ถึงวันไหนเราจะไม่มีโชค แต่ก็ยังคงเดินต่อไปได้ ถึงจะก้าวแล้วล้มลงไป แต่ก็ยังลุกขึ้นมาเดินต่อแตะได้ ขอแค่เราเดินต่อไป ไม่ไหวก็พัก อาจจะเดินช้าบ้าง ไม่ทันคนอื่นบ้าง หรืออาจจะทำตัวเชื่องช้า เหมือนคนขี้เกียจไปบ้าง แต่เราก็จะก้าวเท้าไปตามแบบของคนแต่ละคน และความไม่สมบูรณ์แบบของเรานี่เอง คือความงดงามของความเป็นมนุษย์ ฉันเข้าใจว่าบางครั้งชีวิตก็ช่างใจร้ายเหลือเกิน แต่ถึงกระนั้น ก็อยากให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไป ด้วยเท้าของตัวเราเอง เกี่ยวกับผู้เขียน ธัญชนกแสงบรรจง อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย กรุงเทพ